งานแสดงสินค้า Thailand Coffee Tea and Drinks และงาน Thailand Bakery and Ice Cream กลับมาอีกครั้ง วันที่ สาม ถึง หก กุมภาพันธ์นี้ที่ ไบเทค บางนา พบกับสินค้าใหม่ล่าสุดกว่า เจ็ดพัน รายการในราคาพิเศษ สัมผัสประสบการณ์สุดฟิน ตลอด สี่ วัน ดื่มด่ำกับวิถี Slow Bar สไตล์ชาวแคมป์ ลิ้มรสกาแฟเกรดพรีเมียม บินตรงจากกัวเตมาลา ชงให้ได้ชิมโดยแชมป์บาริสต้าประเทศไทย พร้อมชมเทคนิคการชงเมนู signature ของเหล่าแชมป์บาริสต้า ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านและมือใหม่ คุณไม่ควรพลาด ฟรี สัมมนา และเวิร์กช็อปภายในงาน สาธิตและแจกสูตร สี่ เมนูเบเกอรี่ทำง่ายขายคล่อง คอร์สบาริสต้าสูตรเร่งรัดเพื่อเปิดร้าน คอร์สสอนทำไอศครีมเจลาโต้พร้อมหลักสูตรในการเปิดร้าน การจับคู่ขนมและเครื่องดื่มแบบไฮทีเพื่อเพิ่มยอดขาย ลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรีได้แล้ววันนี้ที่ Facebook Thailand Coffee Show.